คำว่าการเดินจงกรมนั้นแปลว่าการเดินกลับมากลับไปอย่างมีสติซ้ายย่างก็รู้ขวาย่างก็รู้การเดินอย่างนี้แหละจะทำให้สติเพิ่มพูนขึ้นมาและเมื่อเราเดินบ่อยๆเราก็จะได้รับผลดีเป็นอเนกประการเช่น 1. มีบุคลิกภาพที่ดี 2. มีสติอยู่เสมอ 3. มีความสดชื่นเบิกบาน 4. เป็นคนที่มีความสะอาดแล้วก็สว่างไสวในทางสติปัญญาและ 5. ถ้าฝึกจนเป็นนิจอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมดับทุกข์ได้เหมือนกันคมธรรมประจำวันนี้ก็คือผู้ก้าวย่างด้วยความรู้สึกตัวคือผู้ที่เดินอยู่บนดอกบัวอย่างแท้จริง
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ